ได้ผมgaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกม Anime Spirit Journey กันนะครับผมซึ่งเกมเนี่ยผมได้ลองเล่นมาประมาณนึงแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคมากๆเลยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำมันกันนะครับผมก็ไปดูนะครับฝากกดไลค์กด sub ช่องgaz0k ด้วยนะครับผมงั้นเราไปชมกันเลยนะครับหยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ AFK ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ยผมขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีก1เครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ UgPhone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละ10บาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น MVIP นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสัก1เท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึง3เท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก่อนเข้าเนื้อหาคลิปนะครับก็แนะนำร้านชานมหวานเย็นนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะกด game pass แบบนี้หรือแบบอื่นๆที่สามารถ gift game pass ได้เนี่ยทางร้านก็รับ gift กันหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีบริการรับฟาร์มเกมต่างๆด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Anime Vanguard Anime Adventure เนี่ยก็สามารถเข้า Discord มาบอกทางร้านได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ โอเคเรามาเข้าเนื้อหาคลิปกันดีกว่านะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ไปลองเล่นเกมเกมหนึ่งมานะครับผมนั่นก็คือเกม Anime Spirit Journey เกมนี้นั่นเองนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เล่นมาตั้งแต่แบบว่าตอนที่มันเนี่ยเป็น ให้แบบว่าออนไลน์เวลาเพื่อรับตัวละครแล้วนะครับผมก็คือตอนก่อนจะเปิดเกมเนี่ยมันเปิดให้ออนไลน์เวลานะครับผมเพื่อรับตัว Exclusive นะครับผมก็ on มาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับผมเพื่อเอาตัว Avatar Exclusive แล้วก็ Unit นะครับผมที่เป็น Exclusive นะครับผมอ่ะโอเคนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวทั้งหมดเลยนะครับผมเกมนี้ว่ามันมีอะไรบ้างในอัปเดตที่มันเปิดเกมเข้ามานะครับโอเคนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมสิ่งที่เห็นกันชัดๆเลยนะก็คือตัวUI ข้างล่างนะครับมันก็จะมีหลายหมวดหมู่มากเลยนะครับผมก็เริ่มต้นจากอันหลักๆแล้วกันนะก็คือ bag หรือว่ากระเป๋าเรานะครับซึ่งกระเป๋าเรานะครับผมมันจะมีทั้งหมดเนี่ย5หมวดหมู่นะครับนั่นก็คือเพชรหรือว่าตัวละครนะครับซึ่งตัวละครเนี่ยมันก็หาจากตามด่านต่างๆนะครับซึ่งในตอนเนี้ยมันมีทั้งหมดเนี่ย3ด่านนะครับซึ่งด่านแรกก็คือ One Piece นะด่านที่2ก็คือ Dragon Ball ด่านที่3จะเป็น Solo Leveling นะครับซึ่งเราก็ไปยัง map นั้นนะครับผมหรือว่า map ที่เราแบบว่าต้องการที่จะเปิดตัวเนี่ยแล้วก็มันจะมีตู้ตัวละครอยู่ตรงนี้ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับซึ่งแต่ละตัวนะครับผมมันก็จะมี stat ที่แตกต่างกันนะครับผมเราก็สามารถมาดูตรง Index ตรงนี้ได้นะครับผมว่าตัวแต่ละตัวเนี่ยมันมีค่า damage เริ่มต้นเนี่ยเท่าไหร่เราสามารถจะกรอกเลเวลไปได้นะครับผมแล้วก็กรอกไว้ว่าเป็น Shiny หรือเปล่านะครับถ้าเป็น Shiny เนี่ยมันจะ damage จะคูณ2นะครับแต่ถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยมันก็จะเป็น damage พื้นฐานทั่วไปนะครับ แล้วก็สามารถนำมาเปรียบเทียบได้นะครับผมว่าตัวไหนเก่งกว่ากันยกอย่างเช่นถ้าเป็น Mihawk เนี่ยมันก็สมมติเวล30ของ Mihawk ใช่ไหมครับเท่ากับ 1.6K นะครับผมแต่ไปดูเวล30ของไอ Entaros เนี่ยก็จะเป็น 1.8 มันก็จะเป็นประมาณว่า Entaros เนี่ยเก่งกว่าแต่มันก็ต้องดูหลายอย่างนะครับผมเช่นแอนิเมชันการใช้ skill ด้วยนะครับอันนี้คือแบบว่ามันยิบย่อยพอสมควรเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าให้แบบว่าดูกันง่ายๆนะครับว่า สมมติเราใช้ตัวละคร Entaros ใช่ไหมครับแต่ skill Entaros เนี่ยมันมีแอนิเมชันนานเกินไปมันไม่ถี่ในการใช้งานเนี่ยเราลงมาเป็นตัวละครที่มัน damage เบากว่านิดนึงแต่มัน skill เร็วเนี่ยก็อาจจะจบมอนได้เร็วกว่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคใหม่นะครับผมแต่หลักๆก็นำมาเทียบ damage ตรง index ดูได้นั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมก็คือ shop ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับผมว่าเกมเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะ friendly กับผู้เล่นที่เป็น Free to Play หรือว่าผู้เล่นฟรีพอสมควรเลยนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมคนที่เติมกับคนที่ไม่เติมเนี่ยความห่างชั้นการ grinding หรือว่าความพัฒนาตัวละครหรือว่าพัฒนารหัสเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับก่อนอันดับแรกนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่เติมเลยเนี่ยจะไม่มี game pass นะครับผมก็สามารถเก็บ shard สีน้ำเงินอันนี้นะครับผมมาซื้อเป็น game pass ได้โดยตรงคือใช้แทน Robux ได้เลยนะครับแล้วไอ้ตัว shard สีน้ำเงินเนี่ยมันหาจากไหนได้บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องโค้ดนะครับก็สามารถไปหาโค้ดมาใส่ได้นะครับผมส่วนใหญ่โค้ดจะมีแบบว่า shard ติดมาให้ประมาณ 30-40 อันก็แล้วแต่โค้ดไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกๆวันนะครับผมเราสามารถมารับ shard ฟรีได้ตรงนี้นะครับ free reward ทุกๆ1วันนะครับผมจะได้30 shard นะครับแล้วก็จะได้จากส่วนที่เป็น achievement ในเกมอีกเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยสายฟรีเนี่ยก็มี game pass ใช้ได้นะครับผมโอเคตามนี้สำหรับเรื่อง shop นะครับซึ่งถ้าให้พูด game pass ที่จำเป็นในการเล่นช่วงแรกนะครับผมพูดถึงความคุ้มค่าแล้วกันนะครับก็แนะนำเป็น2อย่างก็คือ magnet นะครับผมนั่นก็คือแบบเป็นแม่เหล็กนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยถ้าไม่มี magnet หรือว่าแม่เหล็กเนี่ยเวลาเราตีตัวละครแล้วเราอยู่ไกลเนี่ยเงินนะครับมันจะ drop อยู่ตรงใต้ตีนมอนแล้วเวลาเรา AFK เนี่ยเราจะไป AFK เปิดไข่ใช่ไหมครับแล้วก็ AFK Auto Click นะครับผมให้แบบว่าไปตีมอนใช่ไหมครับถ้าไม่มี magnet เนี่ยเงินมันก็จะตกอยู่ตรงนั้นนะครับผมเราเก็บไม่ได้เพราะว่าตัวเราเปิดไข่อยู่เพราะงั้นเนี่ยไอ้ game pass magnet เนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นนะครับนั่นก็คือมอเพชรหรือว่าใส่เพชรเพิ่มได้2ตัวนะครับตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มเวลาในการจบมอนได้เร็วขึ้นนะครับเพราะเราใส่ตัวละครได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ2อย่างนี้ที่แนะนำก็คือมอเพชรแล้วก็จะเป็นเรื่องของ magnet นะครับส่วนสำคัญรองลงมาผมมองว่าเป็นเรื่องของมอเย็นมอ XP แล้วก็เป็นมอ Open นะครับ3อย่างเนี่ยก็จำเป็นน้อยลงมานะครับส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ความสะดวกว่าถ้าอยากเติมก็เติมนะครับผมส่วน Super Luck กับ Ultra Luck เนี่ยที่ผมลองเปิดมานะครับผมเปิดมาประมาณ เปิดไข่มาประมาณเกือบแสนฟองเนี่ยผมยังไม่มีตัวรับเลยเพราะงั้นเนี่ยเกมเนี่ยตัวรับค่อนข้างออกยากอยู่นะครับผมถ้าใครต้องการที่จะเล่นเกมนี้จริงจังเนี่ยก็สามารถซื้อไอ้ game pass พวก Lucky ได้นะครับผมก็อาจจะซื้อแต่ว่าตอนนี้ก็ขอเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็อวตารตรงนี้เนี่ยมีแล้วนะครับผมก็คือเป็นอวตารหรือว่าเป็นตัวละครเรานะครับซึ่งแต่ละอวตารนะครับผมมันจะเพิ่ม stat ที่แตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างเช่นของผมเนี่ยใส่คิดอยู่ใช่ไหมคิดเนี่ยเพิ่มเย็น 35% นะครับผมแต่มีฮอกเนี่ยเพิ่ม damage 35% ในนี้คือแล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะฟาร์มอะไรเป็นหลักนะครับผมก็สามารถเลือกใส่อวตารให้ตรงได้นะครับเอามาพูดถึงระบบเลยแล้วกันนะครับผม Trial Mode นะครับเราจะต้อง วาร์ปนะครับผมไปยังล็อบบี้ก่อนนะครับผมก็คือข้างบนนี้นะที่เขียนว่าล็อบบี้นะครับ โดย Trial Mode นะครับผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเป็นประตูวาร์ปสีฟ้านี้นะครับมีรูปดาบอยู่นะ ซึ่ง Trial Mode นะครับผมจะสามารถลงได้เนี่ยทุกๆ 1 ชั่วโมง ลงท้าย 00 นะครับยกตัวอย่างเช่น 8 โมง 9 โมง 10 โมงนะครับผมแล้วก็ run ไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งใน Trial Mode เวลาเราลงไปนะครับเราจะได้ในเรื่องของ Trial Shard มานะครับซึ่งไอตัว Trial Shard เนี่ยเราสามารถที่จะนำไปแลกของใน Merchant ได้นะครับ Merchant เนี่ยก็อยู่ตรงล็อบบี้เช่นกันนะครับอยู่ตรงขวามือที่เป็นรูปกล่องสมบัติตรงนี้นะครับซึ่ง Trial Shard เนี่ยสามารถนำมาแลกเป็น Ruby Sapphire แล้วก็ Card Key ได้ในตอนนี้นะ แล้วก็สต็อกของ Merchant เนี่ยจะรีทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับผมหรือว่าลงท้าย 00 เช่นกันนะครับผมสามารถใช้ Trial Shard หรือว่าใช้เป็น shard สีน้ำเงินนะครับผมในการแลกส่วนตัวมองว่าใช้ Trial Shard แลกเนี่ยจะคุ้มค่ากว่านะครับอันนี้คือแล้วแต่เลยนะครับผมก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ยต้องการที่จะแลก Ruby หรือว่า Sapphire นะครับหรือว่าแลก card key อันนี้คือแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนนะครับเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมก็คือตรง Ruby แล้วก็ Sapphire เนี่ยเอาไปทำอะไรได้นะครับก็คือเรื่องของ Ruby ก่อนแล้วกันนะครับ Ruby เนี่ยคือเราจะสามารถนำมาสุ่ม Passive ตัวละครได้นะครับซึ่งตัวละครเรานะครับผมแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถสุ่ม Passive ให้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง Passive ก็มีหลักๆก็จะมีเรื่องของเพิ่ม Damage นะครับเพิ่ม จำนวนเงินที่ได้นะครับผมแล้วก็เพิ่ม EXP ที่ได้รับนะครับ ก็จะเป็นขั้นๆไปนะขั้น 1 2 3 นะครับผมแต่ก็จะมีขั้นที่มันค่อนข้างเป็นพิเศษนั่นก็คือ Fairy แล้วก็ Angel นะครับซึ่ง Fairy และ Angel เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร buff แบบ ระดับ Mythic ที่เพิ่มทุกอย่างค่อนข้าง Overall พอสมควรเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น Angel เนี่ยเพิ่มทั้ง Damage เพิ่มทั้ง skill ulti แล้วก็เพิ่ม luck แล้วก็เพิ่มเย็นไปอีกนะครับผมมันก็เลยแบบค่อนข้างจะดีมากนะครับซึ่งผมเนี่ยสุ่มมาได้ตัวหนึ่งเป็น Angel นะครับผมก็ถือได้ว่า ช่วยในการเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอวตารนั่นเองนะครับ อวตารเนี่ยเราจะใช้ Sapphire ในการเปิดนะครับซึ่งอวตารเนี่ยมันจะรีทุกๆ 1 ชั่วโมงลงท้าย 00 เช่นกันนะครับผมแล้วก็ตัว อวตาร banner เนี่ยมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนเนี้ยเป็นของทรงนะครับที่ผมเห็นก็จะมีทรงสกาโมโตอะไรเงี้ยนะครับผมมันจะวนไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มันจะมีการันตีด้วยนะครับผมก็คือทุกๆ 75 roll เนี่ยจะได้การันตี Legend นะแล้วก็ทุกๆ 500 roll นะครับผมจะการันตี Mythical นั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็อยากจะการันตีตัวอะไรก็ลองไปเปิดกันดูในช่วงเวลานั้นนะครับผมต่อมาเรื่อง Achievement นะครับผมก็จะมี Trial ที่พูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับแล้วก็Spin Master เนี่ยก็คือเปิดไข่ในแต่ละโลกนะครับแล้วก็ Time Master เนี่ยก็คือออนไลน์เวลาในเกมนะครับตอนนี้ผมออนมาประมาณ 64 ชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็น Bounty Hunter ก็คือเป็น Achievement เก็บคิวนะครับ ก็จะได้เรื่องของ Damage แล้วก็ shard น้ำเงินนะครับ แล้วก็ไอ้ Time Master เนี่ยได้ของ Lucky แล้วก็ shard น้ำเงินนะแล้วก็ส่วน ไข่เนี่ยก็ได้แค่เพชรเฉยๆนะครับแล้วก็ที่มันเพิ่มเข้ามาล่าสุดก็คือเป็น Passive Master นะครับผมก็คือสุ่ม Passive ให้ตัวละครนะครับผมจะเรื่องของเย็นแล้วก็ shard นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมในตอนนี้นะซึ่งผมมองว่าเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างมี potential ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับผมคือถ้าใครได้ลองเล่นเกมแนว Simulator มาหลายๆเกมนะก็จะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่เกมแนว Simulator เนี่ยมันจะชอบแบบว่าใส่ ใส่แบบว่าพวกเพิ่ม damage เพิ่ม buff นู่นนี่นั่นเป็นเวอร์เกินไปมันทำให้เกมเนี่ยค่อนข้างง่ายแล้วก็น่าเบื่อ พอสมควรนะครับผมแต่เกมนี้ผมได้มาลองเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเกมเนี่ยเป็น partner กับเกม Anime Shadow ซึ่งเกม Anime Shadow เนี่ยผมได้ลองเล่นมาตั้งแต่แบบเกมมันเปิดๆจนเกมมันหยุดพัฒนาผมก็รู้สึกว่าจริงๆเกมมันค่อนข้างทำได้ดีครับแต่ว่ามันจะมาติดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวก buff ตัวละครการคำนวณ damage ต่างๆมันทำให้ damage ของเกมนั้นเนี่ยมันเฟ้อจนแบบว่าแก้ไขอะไรได้ยากนะครับผมเขาก็เลยเลิกพัฒนาแล้วก็จะทำเป็น Anime Shadow 2 แต่มีเกมนี้เปิดขึ้นมาก่อนซึ่งเป็น partner กับคนที่ทำเกม Anime Shadow นะครับผมก็อาจจะมาแก้ไขในส่วนนั้นแล้วก็พัฒนาต่อหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามเกมนี้ต่อไปนะครับแต่หนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกได้ในเกมนี้ก็คือมันเล่นค่อนข้างยากแล้วก็มันค่อนข้างตรง type ผมที่แบบว่าชอบอะไรยากๆแล้วก็มันท้าทายดีนะครับผมสำหรับเกม Simulator นะถ้าใครอยากจะแบบว่าหาคนลงดันหาคนลง Trial ก็สามารถเข้า Discord gaz0k มาหาเพื่อนเล่นได้นะครับผมงั้นถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้ในช่องเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาอ่านแล้วก็ไปลองทำคลิปดูถ้าหากสนใจนะครับผมงั้นขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับผมงั้นขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย